ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะพูดถึงเรื่องของต้องเน้นนะฮะวันจันทร์ก็คือการยอมรับนะฮะการยอมรับฟังผู้อื่นนะฮะในเรื่องงานเนี่ยอาจจะกดดันสักหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะฮะมีความมุ่งมุ่งหวังมีความตั้งใจว่าวันนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะต้อง มีความรับผิดชอบหลายๆอย่างด้วยกันเพราะสิ่งแรกเลยนะคนเกิดวันจันทร์ต้องยอมฟังผู้อื่นว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าวันจันทร์โดยพื้นธรรมชาติแล้วเนี่ยก็เป็นคนอ่อนโยนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันวันจันทร์เนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเข้าใจในคำแนะนำของผู้อื่นในการสั่งงานในการบอกว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับโดยไม่มีข้อแม้เนี่ยจะดีมากๆเลยจะทำให้วันวันจันทร์เนี่ยงานจะไปได้ดีนะครับในทางตรงกันข้ามนะถ้าเรายังดื้อดึงหรือว่ายังไม่ทำตามหรือไม่ปฏิบัติตามความรู้สึกของผู้นำหรือผู้ใหญ่รวมถึงพ่อแม่คนรอบข้างที่คอยสั่งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องหนักใจแน่นอนนั้นทางที่ดีสุดก็คือการทำตามนั่นเองนะครับมาถึงในเรื่องของการเงินนะครับก็คงจะต้องแน่นอนว่าการเงินนั้นจะได้รับการอุปถัมภ์นะฮะจากผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่ดีมากงั้นคนเกิดวันจันทร์จะเด่นในเรื่องการเงินนะเพราะว่าจะได้รับโชคลาภที่ดีนะครับจากการปฏิบัติงานตามหรือทำตามนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับอาจจะเหงาหน่อยนะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเพราะว่าภาระหน้าที่นั้นเยอะเหลือเกินแล้วก็จะต้องทำตามผู้อื่นด้วยจึงทำให้เบาเรื่องของของความรักลงนะครับก็อยากจะให้ผู้เกิดวันจันทร์เนี่ย take care ความรู้สึกด้วยการโทรบอกหรือส่งข้อความบอกหรืออาจจะบอกให้รู้ว่าเรานั้นยังรู้สึกที่ดีอยู่เสมอๆนั่นเองจะทำให้ ความรักจะดีขึ้นได้เหมือนกันครับ